และนี่ก็คือ ยี่สิบเอ็ด เทคนิคที่ทุกคนควรรู้ในเกม Minecraft บางอันผู้เล่นเก่าก็คงจะรู้กันอยู่แล้ว แต่บางอันก็ ผมขอบอกเลยว่าโคตรดี แต่ก่อนที่เพื่อนๆจะเข้าไปดูกัน แซนก็ฝากทุกคนกด sub และกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ไลค์กันด้วยล่ะ แล้วขอขอบคุณ fan art จากเพื่อนๆใน Discord ด้วยละกันนะ เอาละไปกันเลย และนี่ก็คงจะเป็นอาวุธโปรดของใครหลายๆคนที่เล่น Minecraft แน่นอน ซึ่งมันก็ค่อนข้างดีอะนะ ถ้าหากเราเจอซอมบี้รุมหลายๆตัว และใช่ครับ มันก็คือดาบนี่เอง ซึ่งถ้าใครใช้ช่วง late game มันก็คงไม่เป็นไรหรอกนะ แต่ตอนที่เราเพิ่งสร้างโลกใหม่ เราก็ต้องหาอาวุธที่ damage แรงๆไว้ก่อนใช่ไหมล่ะ และแถมขวานมันก็เป็นทางเลือกที่โคตรดีเลย เพราะว่าถ้าเราลองเทียบขวานหินกับดาบหิน เราก็จะเห็นว่าดาบหินมัน damage แค่ห้าเอง แต่ว่าขวานหินนั้นมัน damage ตั้งเก้าเนี่ยซึ่งมันก็แรงกว่าดาบ netherite เยอะเลยอะนะหนึ่ง damage โคตรเยอะ ซึ่งถ้าเป็นผมต้นเกมผมก็จะใช้ขวาน ส่วนถ้าหากเป็น late game ผมก็จะใช้ดาบ แล้วเพื่อนๆล่ะ ชอบอันไหนมากกว่ากัน ก็ลองคอมเมนต์ว่าทีมดาบหรือว่าทีมขวานได้เลยนะ ทุกคนรู้หรือเปล่า ว่ามันก็มีวิธีขุดทรายที่ดีกว่าการขุดแบบปกติเยอะเลยสำหรับคนที่ไม่มีที่ขุดดีๆอะนะ และวิธีนั้นก็คือการใช้ ที เอ็น ที นี่เอง เพราะว่าถ้าหากเราระเบิดทรายด้วย ที เอ็น ที เราก็จะได้ทรายมาแบบโคตรเยอะ แต่หลายคนก็คงจะสงสัยว่าเราจะเอา ที เอ็น ที มาได้ไง และคำตอบของผมก็คือเอาของเหลือในกล่องมาใช้นั่นแหละ หรือว่าจะไปหาตามซากเรือก็ได้นะสำหรับใครที่มี ที เอ็น ที เหลือก็ลองเอาไปใช้กันได้เลยนะ และนี่ก็คือวิธีการทำน้ำ infinity ด้วยถังน้ำเพียงถังเดียว
มันจะเป็นไปได้ไงนี่นายบ้าหรือเปล่า
มันเป็นไปได้สิ โดยแค่เรามี kelp หรือว่าสาหร่ายทะเล เราก็สามารถสร้างน้ำ infinity ด้วยน้ำถังเดียวได้แล้ว โดยแค่เราทำรูสี่บล็อกแบบนี้ วางบล็อกไว้ตรงนี้อันหนึ่ง แล้วก็วางน้ำ จากนั้นก็วางสาหร่ายทะเลไว้มุมไหนก็ได้ ให้มันเป็นแนวเฉียงแบบนี้ แล้วก็ตักน้ำข้างบนออก เท่านี้เราก็มีน้ำแบบไม่จำกัดแล้ว ทุกคนรู้หรือเปล่าว่าเราก็สามารถฆ่า Warden ได้แบบโคตรง่าย โดยใช้ iron golem เพียงแค่ตัวเดียว แต่หลายคนก็คงจะสงสัยละสิว่า iron golem ตัวเดียวมันสู้ Warden ไม่ได้หรอก แต่ทุกคนรู้หรือเปล่าว่าเราก็สามารถ heal iron golem ได้เหมือนกันนะ โดยใช้แค่เหล็กในมือเราอันนี้นี่แหละ และทุกครั้งที่ iron golem ใกล้ตาย เราก็แค่กด heal มัน เท่านี้เราก็ตบเกรียน Warden ได้แล้ว โคตรกระจอก หลายคนยังขุด end stone เพื่อสร้างสะพานกันอยู่หรือเปล่า มันก็เป็นวิธีที่เปลืองเวลามากเลยอะนะ และใช่ ฉันพูดถึงนายนั่นแหละ มันก็มีบล็อกหนึ่งอะนะที่มันหาได้โคตรง่าย แถมขุดได้แบบโคตรง่ายต่างหาก และมันก็คือใบไม้นี่เอง โดยเราก็ใช้เหล็กแค่สองอันเพื่อ craft กรรไกรแล้วก็ไปขุดได้เลยอะนะ และถ้าเทียบเวลากัน มันก็ไวกว่าการขุด end stone เยอะเลย แต่ข้อเสียของมันก็คือมันเปลืองพื้นที่อะนะ แต่มันก็ง่ายกว่าขุดหินนี่ละกันนะ แล้วก็กลับมาที่ The End เหมือนเดิม ในกรณีที่ใบไม้เราหมด หรือว่าเราไม่อยากเปลืองช่องในการเก็บ ผมก็มีวิธีที่ง่ายกว่า โดยแค่เราพกบล็อกหิมะสองบล็อก แล้วก็ฟักทองไปอันหนึ่ง และใช่ครับ ผมจะให้สร้าง snow golem นี่เอง ซึ่งเราก็ปั๊มได้แบบไม่จำกัดเลยอะนะ แถมถ้าเราใช้มันเสร็จแล้ว เราก็เอากรรไกรมาตัดหัวมัน แล้วก็ส่งมันกลับบ้านเก่าได้เลย แต่ตอนใช้ก็ระวังด้วยอะนะ เก็บบล็อกหิมะไว้สักสองอันเผื่ออนาคตเราต้องใช้บริการมันอีกอะนะ แล้วก็อย่าลืมตัดหัวมันด้วยกรรไกร ก่อนส่งมันกลับบ้านด้วยล่ะ ทุกคนจำได้หรือเปล่า ว่าในเวอร์ชันเก่าๆ เราไม่สามารถใช้ธนูใช้แล้วในการ craft dispenser ได้ แต่ว่าในเวอร์ชันใหม่ๆ ซึ่งผมก็ไม่รู้อะนะว่ามันเริ่มทำได้ในเวอร์ชันไหน ถ้าใครรู้ก็ฝากคอมเมนต์บอกกันด้วยละกันนะ เราก็สามารถใช้ธนูพังๆ ในการ craft dispenser ได้แล้ว ซึ่งมันก็ทำให้ฟาร์ม skeleton มันโคตรมีประโยชน์เลยอะนะ และสำหรับใครที่บ้า redstone มากๆ ก็ลองเอาไปใช้กันได้เลยนะ หลายคนคงจะปวดหัวใช่ไหมล่ะ ที่เราใช้กรรไกรในการตัดใบไม้ แล้วมันก็พังแบบโคตรง่ายเลย แต่ทุกคนก็ไม่ต้องห่วง เพราะว่าผมมีทางแก้ ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดยี่สิบ เราก็สามารถใช้จอบในการขุดใบไม้ได้เหมือนกัน แถมมันก็ขุดแบบโคตรเร็วเลยอะนะ แต่ถึงเราขุดไปเราก็ไม่ได้อะไรใช่ไหมล่ะ แต่ทุกคนก็ใจเย็นก่อน เพราะว่าเราก็สามารถเอา silk touch มาใส่จอบได้เหมือนกัน เท่านี้เราก็ขุดใบไม้ได้แล้ว แต่ผมก็ลืมบอกไปอะนะว่าเราก็สามารถใช้ปล้นข้าว villager ได้เหมือนกัน หลายคนที่เพิ่งสร้างโลกใหม่ ก็จะต้องอยากได้สิ่งนี้อย่างแน่นอน และใช่ครับ มันก็คือเพชรนี่เอง ซึ่ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็คงจะขุดเหมืองเอาอะนะ แต่ผมก็ขอบอกเลยว่ามันโคตรช้า เพราะว่าเราก็สามารถเจอเพชรในซากเรือ หรือว่าในหีบสมบัติได้เหมือนกัน ซึ่งมันก็ไวกว่ามากเลยอะนะ เพราะฉะนั้นก็เดินไปตัดไม้แล้วก็ craft เรือซะนะ ถึงเราจะไม่เจอเพชรในกล่องแรก แต่มันก็การันตีอะนะว่าเราจะได้เหล็กมาใช้ก่อนแน่นอน ผมเชื่อเลยว่าหลายคนก็คงจะเชื่อเหมือนผมว่า Enchant Fortune มันจะให้ อี เอ็กซ์ พี เยอะกว่า และตอนที่เราได้ Mending มาใช้ เราก็ไม่กล้าใช้มันเพราะว่ายังไม่มี Fortune ใช่ไหมล่ะ และถ้าใครเคยเชื่อเหมือนผม ก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะ และจริงๆ Enchant ปกติกับมี Fortune มันก็ให้ อี เอ็กซ์ พี เท่ากันนะนะ ไม่เชื่อก็ลองเอาไปดูกันได้เลย และนี่ก็คือบล็อกโปรดของผม ใช่ครับ มันคือ deepslate นี่เอง ซึ่งมันก็สวยมากเลยอะนะ แต่สำหรับคนขุดแร่ถ้าลงถ้ำไปเจอมัน ผมก็ขอบอกเลยว่านี่มันฝันร้ายชัดๆอ๋อถึงว่าที่ขุดเรามันจะดีเท่าไหร่ หรือว่าใช้ beacon ช่วย เราก็ยังขุดมันช้าอยู่ดี แต่ทุกคนรู้หรือเปล่า ว่าถ้าหากเราใช้ moss block แล้วก็ bone meal เราก็ทำให้หินนี่มันอ่อนลงได้แล้ว โดยแค่เราใช้จอบไปตบมันนะนะ แถมเราก็สามารถใช้วิธีนี้ในการหาแร่ได้อีกต่างหาก เพราะว่าบล็อกมอสมันจะลามใส่แค่หิน แต่ว่ามันลามใส่แร่ไม่ได้ และเราก็มีสิทธิ์เจอแร่ข้างใต้ด้วยอะนะ ใครอยากลองไปใช้ก็เอาไปใช้กันได้เลย โคตรเจ๋ง และตอนที่ทุกคนเก็บข้าว อย่าลืมใช้ fortune ด้วยล่ะ
เอ๊ะแต่มันก็ได้ข้าวอันเดียวไม่ใช่เหรอ
ที่ผมบอกก็คือเราไม่ต้องการข้าว แต่เราต้องการเมล็ดข้าวต่างหาก เพราะว่าเราก็สามารถเอาเมล็ดข้าวมาใส่ composter หรือว่าเครื่องนี้ก็ได้เหมือนกันนะนะ และเราก็จะได้ bone meal มา และก็เอาไปปลูกข้าวต่อ แถมเราก็สามารถใช้ moss block จากที่เราเอาไปขุดเหมืองเมื่อกี้ มาทำเป็นปุ๋ยได้เหมือนกัน นี่มันวิธีการรีไซเคิลรักโลกชัดๆเลยนะเนี่ย และนี่เป็นวิธีที่ประหยัดที่สุดในการฆ่า blaze สำหรับคนที่รักดาบมากๆ และก็ไม่มีธนูด้วยอะนะ และความลับของมันก็คือ snowball นี่เอง ซึ่งเราก็สามารถปั๊มได้แบบไม่จำกัด แถมเราก็สามารถปาได้แบบโคตรรัว ถึงมันจะไม่ดีเท่าดาบ looting หรือว่าธนูแรงๆ แต่สายประหยัดก็เอาไปใช้กันได้เลยนะ แต่สำหรับใครที่มีทุนหน่อย ก็ spawn snow golem ใน Nether แล้วก็ปายากันไฟให้มัน เท่านี้เราก็ปั๊มหิมะใน Nether ได้แล้ว เฮ้ยหยุดพักกันก่อนนะทุกคน ผมจะมาบอกว่าเราก็มีเซิร์ฟ Discord ให้เพื่อนๆเข้ามานั่งคุยกันสำหรับใครที่อยากเข้าก็กดลิงก์หน้าโปรไฟล์กันได้เลย และถ้าใครเป็นสายโซเชียลมีเดียหน่อย ผมก็มี Instagram ให้เหมือนกัน คลิกที่หน้าโปรไฟล์ได้เลย แต่สำหรับใครที่หาไม่เจอ ก็หาว่า XANX Official ก็ได้อะนะ เอาละไปดูต่อกันเลย ทุกคนเคยไฟไหม้ใน Nether กันหรือเปล่า ผมหมายถึงว่าโดนไฟเผาอะนะ และใช่ เราวางน้ำใน Nether ไม่ได้ แล้วอย่างนี้เราจะดับไฟยังไงล่ะ ใช้ยากันไฟเหรอ อันนั้นก็แพงไป หรือว่าจะเทน้ำใส่ cauldron กว่าจะหามุมลงไปได้ เราก็ตายพอดี แต่เพื่อนๆก็ไม่ต้องห่วง เพราะว่าเราสามารถพกน้ำเป็นขวดแบบนี้ได้ แล้วทุกครั้งที่เพื่อนๆโดนไฟเผา ก็แค่ปาน้ำขึ้นฟ้า เท่านี้เราก็ไม่โดนไฟลวกแล้ว มีใครยังตกปลาเพื่อหาของกินกันอยู่หรือเปล่า และถ้าใครทำก็หยุดก่อนเลยอะนะ พูดถึงนายนั่นแหละ ยังจะหันหน้าทำเป็นไม่พอใจอีก ทุกคนรู้หรือเปล่าว่าปลา มันก็เกิดตามแม่น้ำเหมือนกันนะ แล้วเราจะไปตกหามันทำไม ทั้งที่เราก็แค่แก้ผ้า แล้วก็กระโดดลงน้ำ เอามีดไปไล่สับมัน เท่านี้เราก็ได้ปลามากินแล้ว แถมถ้าหากเราเดินไปไกลๆ แล้วก็รอสักพักหนึ่ง แล้วก็กลับมา ปลามันก็ respawn ด้วย เพราะฉะนั้นแล้วก็เลิกตกปลาเถอะ ถ้าหิวอะนะ แล้วถ้าพูดถึงเรื่องอาหาร ทุกคนรู้หรือเปล่า ว่ามันก็มีอาหารอันหนึ่งที่มันโคตรดีเลย และมันก็ดีกว่าแครอททอง แถม craft ง่ายกว่าซะอีก และมันก็คือซุปที่ทำมาจากดอกแดนดิไลออนนี่เอง ซึ่งมันก็เพิ่มโคตรเยอะเลยอะนะ ไม่ว่าจะหิวขนาดไหน หลอดอาหารก็เต็มแน่นอน แถมถ้าเราเอาดอกไม้ไปยัดปาก mushroom แล้วก็เอาถ้วยมาตัก เราก็ไม่ต้องเสียเวลามาหาเห็ดอีก และถ้าเรา stack ไว้ในตัวแบบนี้ เราก็จะ craft กินตอนไหนก็ได้เหมือนกัน อะไรมันจะดีขนาดนี้วะเนี่ย หลายคนก็คงอยากจะสร้างกำแพงกัน monster กันใช่ไหมล่ะ แต่ว่าหินหรือไม้มันก็ขุดนานเหลือเกิน แถมมันก็ดูไม่ค่อยสวยต่างหากสำหรับคน skill สร้างบ้านกากเหมือนผมอะนะ ลองมาใช้ไม้ไผ่แทนสิ แล้วมันก็ปลูกโคตรง่าย แถมกัน monster ได้อีกต่างหาก และมันก็ทำให้บ้านสวยขึ้นด้วย ข้อดีของมันก็คือ monster เข้ามาไม่ได้ แต่ว่าเราเข้าออกได้ตามสบายเลย ลองเอาไปใช้กันดูนะ และนี่คือกล่องที่ใครไม่รู้เอาบล็อกมาวางไว้ข้างบน ใครมาวางไว้วะเนี่ย และถ้าใครไม่อยากโดนแกล้งแบบนั้น ก็ลองมาใช้บาเรลแทนสิ มันใช้ไม้ในการ craft น้อยกว่าตั้งบล็อกหนึ่ง แถมถ้ามีอะไรทับอยู่ เราก็เปิดได้เหมือนกัน ซึ่งผมก็ขอบอกเลยว่ามันโคตรดี เอามาซ่อนในพื้นบ้านก็ได้ หรือว่าทำเป็นกำแพงก็ได้เหมือนกัน ซึ่งข้อเสียมันก็มีอย่างเดียวอะนะ ก็คือมันใหญ่ไม่เท่ากล่องแค่นั้นเอง มันก็แล้วแต่คนชอบอะนะ ลองเอาไปใช้ดูแล้วกัน ผมเชื่อเลยว่าผู้เล่นเก่าหลายคนก็คงจะรู้วิธีนี้กันอย่างแน่นอน ก็คือเราสามารถใช้ประตูในการปีนได้ หรือว่าใช้ดำน้ำก็ได้เหมือนกัน และในการปีนเราก็แค่วางประตูไว้ กดเปิดประตู แล้วก็กระโดดไปด้วย หรือว่าการใช้ดำน้ำเราก็แค่ดำลงไป แล้วก็วางประตู เท่านี้เราก็แย่งออกซิเจนปลาใช้ได้แล้ว กลับมาพูดถึงการขุดหินแล้วกันนะ หลังจากที่ผมเคยบอกไปว่า ถึงเราจะมีที่ขุดที่ดีที่สุดกับ beacon สุดเท่ของเรา เราก็ขุด deepslate ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ แต่เราก็สามารถใช้มันขุดหินธรรมดาได้เหมือนกันนะ แถมมันก็ขุดโคตรเร็วเลยด้วย ซึ่งสำหรับใครที่ต้องการเคลียร์พื้นที่ มันก็โคตรมีประโยชน์เลยแหละ แถมมันก็ save เวลาได้เยอะเลยด้วย และนี่ก็คือตัวน่ารำคาญใน The End ก็ไอตัวที่มันยิงแล้วเราลอยได้นั่นแหละ ถ้าหากเพื่อนๆลอยอยู่ และคิดว่าตัวเองจะตกลงไปตายแน่นอน ก็ให้เอาผลไม้ Ender มาถือไว้ในช่องไหนก็ได้ แล้วก็กินมัน เท่านี้เราก็จะลงมาอยู่ข้างล่างแล้ว ถึงอาจจะโดน damage นิดหน่อย แต่อย่างน้อยเราก็ไม่ตายอะนะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะ เพื่อนๆชอบคลิปนี้กันหรือเปล่า ถ้าชอบผมก็ฝากกด sub ด้วยแล้วกันนะ แล้วมันก็ถึงเวลาที่ผมต้องไปแล้วแหละ and see you guys next video bye bye อย่าลืมแปรงฟันกันด้วยล่ะ